เป็นเกียวนี่เป็นพิงนี่เป็นเกียวนี่เป็นพิง
เกี๊ยวเหรอ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เกียว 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 แล้วนี่เป็นพี่ซัน ค่ะทำด้วยจากมือเลยนะ นี่
ขอบคุณนะคะ
ที่พิเศษมีชื่อพิงฟ้าด้วยเขียนไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยนะคะในชีวิต
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะ
ขอขอปิดตานี่หน่อยได้ไหมปิดตาปิดตา
พี่เป่าก่อนไหม
ขอขอปิดตานี่หน่อยได้ไหมปิดตาปิดตา
พี่เป่าก่อนไหม ให้พี่เป่าก่อนนะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
เอาละครับทุกท่านครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรียบร้อย